ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงานตรวจสอบภายในทำการรายงานการตรวจสอบนะครับ เงินเดือนนะครับ การจ่ายเงินเดือนพนักงานบริษัทคิวโกประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบ เดือนกันยายนนะครับ เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ เรามีพนักงานทั้งสิ้นนะครับ ที่จะต้องจ่ายเงินเดือนอยู่ที่ ห้าสิบสอง ท่านนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมาคือเดือนสิงหาคมเนี่ยเรามีอยู่ ห้าสิบหก ท่านนะครับ ดูอย่างนี้ก็คือมีพนักงานลดลงนะครับ ที่เรามาดูในแต่ละแผนกนะครับ แผนก คิว ดี เอ็ม นะครับ มีทั้งหมด สามสิบสาม ท่านนะครับ แผนก Tele นะครับ มี สิบสี่ ท่านนะครับ แผนก WeCare มี หนึ่ง ท่าน และในเดือนนี้ก็มีแผนก Provincial Sale หนึ่ง ท่านนะครับ เนื่องจากว่ามีการจ่ายคืนเงินกองทุนนะครับ ยอดจ่ายเงินนะครับ เดือนรวมนะครับ เดือนนี้อยู่ที่ แปดล้าน เอ้ย แปดแสนเก้าหมื่น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่บาท สิบเอ็ด สตางค์นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมาคือเดือนสิงหาคมนะครับ ลดลงนะครับ เพราะเดือนสิงหาคมจ่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นหนึ่งพันห้าสิบห้าบาท สามสิบแปด สตางค์ ก็ลดลงประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทนะครับ ดูว่าทำไมเหตุผลอย่างไรถึงลดลง และก็รายละเอียดความถูกต้องในการจ่ายเงินเดือนเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูเลยนะครับ ส่วนแรกนะครับ เรามาดูการ จ่ายเงินเดือนเบื้องต้นก่อนว่าในภาพรวมเนี่ย <coughs> มีข้อผิดพลาดตรงไหนบ้างนะครับ ในการจ่ายนะครับ โดยเราจะนำนะครับช่องสีเขียวนะครับ ใน ช่อง เงินเดือนนะครับ ค่าล่วงเวลาเบี้ยขยัน ค่าสวัสดิการประจำ สวัสดิการไม่ประจำ และเงินได้อื่นๆนะครับ รวมกันหักด้วยช่องสีเหลืองนะครับ คือช่องหักลางาน หักภาษี หักเงินออม หักประกันสังคม หักเงินกู้ยืมนะครับ หักอื่นๆ และหักช่องสุดท้ายคือช่องสุทธินะครับ เข้าสูตรแล้วก็รวมดูนะครับ มันจะต้องเท่ากับศูนย์ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ จากสูตรนี้คือเท่ากับศูนย์ทั้งหมด ก็แสดงว่าภาพรวมในการจ่ายเงินเดือนเดือนกันยายนเนี่ยถูกต้องนะครับ ทีนี้เรามาดูในรายละเอียดว่า มีอะไรบ้าง หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นการจะ เป็นการจ่ายเงินกู้ยืมบริษัทนะครับ ที่พนักงานนะครับ เนื่องจากทางบริษัทเนี่ยมี สวัสดิการในการให้พนักงานกู้ยืมเงินนะครับ บริษัทนะครับ ทุกแล้วก็มีก็จะมีการหักคืนจากเงินเดือนทุกๆเดือนนะครับ เรามาดูว่าในเดือนนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รายละเอียดในเดือนนี้โดยมีเอกสารที่ใช้ในการประกอบการตรวจนั่นก็คือ ระเบียบการคืนเงินกู้ยืมบริษัทนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ในเดือนนี้นะครับ ในเดือนนี้เรามี พนักงานทั้งสิ้น สิบเอ็ด ท่านนะครับ ที่จ่ายเงินกู้ยืม คืนบริษัทนะครับ แต่ไม่มีพนักงานกู้ยืมเงินเพิ่มนะครับ ในยอดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพั ห้าร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ ในเอกสารระเบียบการคืนเงินกองทุนก็อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับหนี้คงเหลืออยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทครับ เนื่องจากไม่มี พนักงานกู้เพิ่มในเดือนนี้นะครับ มีใครบ้างนะครับที่ มีการกู้ยืมเงินบริษัทนะครับ คนแรกก็คือคุณพิบูลศิลป์นะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับคุณสุมนทา สองพันสามร้อย นะครับ คุณวีรพล สองพันแปดร้อย นะครับ ต่อมาก็เป็นคุณศักดานะครับ สี่พันหกร้อย นะครับ คุณปุญญรัตน์นะครับ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ คุณประนอม หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ คุณปณิตา สองพันสามร้อย นะครับ คุณจักริด หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ คุณฤทธิกิจ สี่พันหกร้อย บาทนะครับ คุณนฤดีนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท และสุดท้ายคุณณชาดา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รวมเป็น สองหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ นี่คือในส่วนของตัวการ หักเงินกู้ยืมบริษัทนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการตรวจสอบในช่องของรายได้นะครับ ก็คือรายรับเพิ่มเติมจากอัตราค่าจ้างนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ค่าล่วงเวลาเบี้ยขยันนะครับ สวัสดิการประจำ สวัสดิการไม่ประจำ และช่องเงินได้อื่นๆนะครับ ในส่วนหัวข้อนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่เราจะพูดในเรื่องของเงินได้เงินได้อื่นๆนะครับ เบี้ยขยันและค่าล่วงเวลานะครับ ส่วนสวัสดิการประจำและไม่ประจำเราจะข้ามไปคุยในหัวข้อ ต่อๆไปนะครับ โดยเอกสารที่ใช้ในการ ตรวจสอบนะครับ เราก็จะมีในส่วนของเอกสารชี้แจงนะครับ ที่มาของรายได้นะครับ ประจำเดือนกันยายนนะครับหนึ่งตัวนะครับ และก็ การจ่าย โอ ที หรือค่าล่วงเวลาเนี่ยฮะ ที่เกินห้าร้อยบาทต่อคนนะครับ นี่เรามาดูเลยว่าในหัวข้อแรกที่เราจะตรวจก็คือเงินได้อื่นๆนะครับ ช่องของเงินได้อื่นๆนะครับ เดือนนี้มียอดจ่ายอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมาเราจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับ ก็ลดลงประมาณเกือบเกือบ หกหมื่น กว่าบาทนะครับ นี่เรามาดูรายละเอียดกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ รายได้อื่นๆนะครับ ในเดือนนี้นะครับเรามีการจ่ายเงินคืน กองทุนให้กับพนักงานทั้งสิ้น สาม ท่านด้วยกันเป็นยอดเงินรวมอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบหก บาทนะครับ มีใครบ้างนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มีคุณสุทธิชาสองหกคุณสุทธิชานะครับคุณอนิสานะครับ และคุณวรินทร์นะครับสามท่านรวมกัน สองหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบหก บาทนะครับต่อไปนะครับเป็นการจ่ายเงินเดือนคืนพนักงานนะครับประจำเดือนมีนาคมทั้งหมดสิบสี่ท่านนะครับ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับสุดท้ายก็คือในส่วนของค่าตำแหน่งนะครับของคุณณรงค์ศักดิ์ใจดีนะครับ ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่คือในส่วนของช่องของรายได้อื่นๆนะครับที่มียอดจ่ายรวมอยู่ที่ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทครับ นะครับ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทถือว่าถูกต้องนะครับหัวข้อต่อไปนะครับเป็นข้อค่าหัวข้อของค่าเบี้ยขยันนะครับก็คือ อ่าไม่ขาดไม่ลาไม่สายนะครับซึ่งเมื่อก่อนนะฮะเราจะมียอดอัตราการจ่ายเนี่ยที่แตกต่างกันระหว่างหน่วยงานเทเลนะครับแล้วก็หน่วยงาน คิว ดี เอ็ม นะครับก็คือ คิว ดี เอ็ม เนี่ยเมื่อก่อนจะได้อยู่ที่ครั้งละห้าร้อยนะครับแล้วก็เทเลครั้งอยู่ หนึ่งพัน บาทตอนนี้ครับมีการปรับลงแล้วนะครับคือทุกท่านนะครับก็จะได้เท่ากันคือห้าร้อยบาทนะครับในเดือนนี้ก็จะมีอยู่ทั้งสิ้นยอดจ่ายอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดแปดท่านด้วยกันนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นจากเดือนอสิงหาคมนะครับเดือนสิงหาคมจ่ายอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะแสดงว่าเดือนนี้มีพนักงานมาเช้า แล้วก็ไม่ขาดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับคนแรกก็คือคุณสุมนชานะครับคนที่สองก็คือนายกฤษดานะครับ อ่าที่สามคือนายอนุวัฒน์นะฮะ คนที่สี่คือคุณประนอมนี่ขาประจำนะครับคุณปณิตานะครับ อ่าคุณปนัดดานะครับนี่คือหน่วยงานเทเลนะครับคุณกาญจนานะครับแล้วก็คุณกัญญานะครับ กัลยานะครับรวมกันแล้วแปดท่านเป็นเงิน สี่พัน บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของค่าล่วงเวลาหรือเบี้ยขยันนะครับก็เดือนนี้จ่ายอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดบาทสิบสตางค์นะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบกับเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็ลดลงนะครับเพราะเดือนสิงหาคมจ่ายอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ ดูดีว่าเอกสารที่ใช้ประกอบในการตรวจนะครับก็คือ โอ ที นะครับหรือค่าล่วงเวลาที่มีอัตราเกินห้าร้อยบาทนะครับซึ่งค่าล่วงเวลา นะครับที่เกิดขึ้นที่ทางบริษัทจ่ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนที่ มีการที่หัวหน้างานนะครับหรือผู้ที่มีความรับผิดชอบเนี่ยมีการเซ็น ชัดเจนในการตรวจสอบว่ามีการมาทำงานใน ในลักษณะของการเข้าล่วงเวลาจริงนะครับตรงนี้ ก็มาดูว่ามีใครได้รับ ในค่าล่วงเวลาส่วนนี้บ้างอย่างไรบ้างนะครับ คนแรกเลยนะครับคุณนายนวฤตนะครับ หกร้อยเก้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับ คุณประนอมหกร้อยสี่สิบเจ็ดสิบสตางค์แล้วก็คุณจักริดอยู่ที่ สี่พันเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับ แล้วก็เดือนนี้ก็ได้รับทั้งหมดสามท่านก็เป็นเงิน ห้าพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดบาทสิบสตางค์นะครับก็จะตรงกับในส่วนของตัวที่ มีค่าล่วงเวลาเกินห้าร้อยบาทพอดีนะครับที่ก็ถือว่ามีการตรวจสอบแล้วจากหน่วยงานนะครับ ไอ ที แล้วก็ คิว ดี เอ็ม นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูหัวข้อต่อไป อ๋อ ผมก็จะพูดในส่วนของตัวเบี้ยสวัสดิการประจำและไม่ประจำ นิดหนึ่งนะครับก็จะมียอดอยู่ที่รวมกันอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ โดยเป็นประจำอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เอ้ย สี่หมื่นห้าร้อย นะครับแล้วก็ไม่ประจำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเดือนสิงหาคมนะครับก็จะลดลงนะครับเพราะเดือนสิงหาคมจ่ายอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ด บาทนะครับ แต่ว่าเราไปดูกันในหัวข้อถัดไปนะครับ ก็ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของ เรื่องของวินัยนะครับระเบียบวินัยในการทำงานนะครับการลามาสายนะครับเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยมี สรุปการลามาสายนะครับของทาง เอช อาร์ คือพี่อุเขาทำสรุปมาให้ด้วยนะครับก็ดังนี้นะครับ ในเดือนนี้นะครับมีการมาสายนะครับ ทั้งสิ้นนะครับในส่วนที่ไม่เกินสามสิบนาทีเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสามครั้งนะครับเปรียบเทียบกับเดือนสิงหาคมก็ ลดลงมาหนึ่งครั้งนะครับส่วนคนที่ นะฮะส่วนคนที่มาสายติด top top ก็คือคุณมีตั้งแต่คุณอิสริยานะครับคุณณัฐกรคุณณัชชาดาคุณเนื้อดีนะครับคุณโยธินคุณวิบูลย์ศิลป์คุณนิชพิษอ่าเดือนนี้มีพี่หลุยเข้ามาเป็นร่วมแจมด้วยนะครับมีทั้งหมดเนี่ยประมาณนี้ครับเนี่ยไฮไลท์ตรงนี้นะครับ ส่วนคนที่ขาดงานนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดท่านด้วยกันนะครับเดือนนี้มีทั้งหมดคนขาดงานเจ็ดท่านแล้วก็หักเป็นเงินนะครับหักเป็นเงินนะครับการขาดงานเนี่ยครับมีมีการขาดงานหักในกรณีที่ เกินกำหนดนะครับหรือยังไม่ผ่าน ช่วงทดลองงานเนี่ยก็จะมีการหักตังค์ด้วยนะครับ ก็จะมีการหักตังค์ด้วยนะครับเดือนนี้นะครับมีการหักตังค์หักเงินเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน แปดร้อยยี่สิบเก้า บาทหนึ่งสตางค์นะครับมีการหักเงินสำหรับท่านที่ ลาเกินกำหนดแล้วนะครับหรือบางท่านยังไม่ผ่านทดลองงานนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการมาสายนะครับมาการมาสายเกินสามสิบนาทีนะครับมีทั้งสิ้นสามครั้งนะครับมีคนเดียวคือคุณพี่บุญศิลป์นะครับคือพี่จันทร์นิขาประจำเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการลาป่วยนะครับแบบมีใบรับรองแพทย์ นะครับเดือนนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ดวันนะครับและ การลาป่วยแบบไม่มีใบรับรองแพทย์เดือนนี้มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดวันนะครับเท่ากับเดือนที่ผ่านมาเลยนะครับ และก็ในเดือนนี้ครับมีการลากิจฉุกเฉินนะครับอยู่ที่หนึ่งวันครึ่งนะครับลากิจฉุกเฉินอยู่ที่หนึ่งวันครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ กฎระเบียบชัดเจนนะครับในเรื่องของ งาน เอช อาร์ ในเรื่องของการควบคุมการทำการขาดลามาสายนะครับต่อไปนะครับเรามาดูหัวข้อในเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับผลต่างนะครับของการจ่ายเงินเดือนนะครับของเดือนกันยายน นะครับคือเดือนนี้นะครับกับเดือนที่ผ่านมาคือเดือนสิงหาคมว่ามีผลต่างเกิดขึ้นอย่างไรทำไมนะครับในเดือนนี้มียอดการจ่ายเงินเดือนเนี่ยน้อยลงกว่าเดือนสิงหาคมนะครับภาพรวมเบื้องต้นก็คือเราจะเห็นแล้วว่ามีพนักงานลดลงนะครับประมาณสักสี่ท่านนะครับในเดือนกันยายนเนี่ยมีพนักงานห้าสิบสองนะครับในเดือนสิงหาคมมีพนักงานห้าสิบหกนะครับแต่เรามาดูสาเหตุในแต่ละแผนกแล้วกันว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับแผนกแรกนะครับเป็นแผนกบัญชีนะครับพนักงานจำนวนเท่าเดิมนะครับยอดจ่ายเงินเดือนเนี่ยมี สัดส่วนเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ย มีการหักนะครับ ค่าแรงพนักงานไปหนึ่งไปครึ่งเดือนนะครับเนื่องจากมีเป็นตามข้อตกลงที่มีไว้กับพนักงานท่านนั้นนะครับก็พอเดือนนี้นะครับ เขาไม่ถูกหักนะครับตัวเลขที่เคยหักไปก็จะตีกลับขึ้นมาเป็นเท่าเดิม นะครับก็คือมีผลต่างเพิ่มขึ้นจากตัวเลขที่เคยหักของเขาไปนะครับ แผนกต่อไปนะครับเป็นแผนก เอช อาร์ นะครับส่วนต่างอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ หัวข้อพนักแผนกต่อไปนะครับเป็นแผนก ไอ ที นะครับพนักงาน ในเดือนกันยายนเนี่ยมีหกท่านนะครับในเดือนสิงหาคมมีสองท่านนะครับเพราะว่าในเดือน สิงหาคมที่ผ่านมานั้นเนี่ยฮะมีการมีพนักงานจำนวนสองท่านเนี่ย ได้จ่ายเงิน คืนกองทุน ที่ออมไว้นะครับ ก็พอในเดือนนี้กลับเข้ามาก็จะ ลดลงนะครับลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเดือนพนักงานแผนก ไอ ที ลดลงแล้วนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนะเป็นแผนก Marketing นะครับจำนวนพนักงานเท่าเดิมคือแปดท่านนะครับ ส่วนต่างลดลง สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับคิดเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเหตุใดนะครับเนื่องจากว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ย มีการ คืนเงินออมนะครับมีการคืนเงินออมพนักงานหนึ่งท่านแล้วก็มีการปรับในส่วนของ โบนัสครึ่งเดือนหนึ่งคนด้วยกันนะครับแล้วก็ ในส่วนนี้ก็จะมีการคืนเงินเดือนด้วยนะครับสี่ท่านนะครับก็จะลดลงถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อกลับมาถูในเดือนนี้นะครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนของ potential sale นะครับตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่า เดือนที่ผ่านมาคือเดือนสิงหาคมไม่มีการจ่ายแต่เดือนนี้มีการจ่ายในส่วนของ คืนกองทุนเงินให้กับพนักงานนะครับก็ถือว่า ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดือนหน้านะครับในเดือนตุลาก็จะลดลงนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นแผนก คิว ดี เอ็ม นะครับแผนก คิว ดี เอ็ม นะครับลดลง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับลดลงเยอะลดลงเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น นะครับเป็นเพราะว่ามีพนักงานลดลงเลยนะครับเนื่องจากเดือน สิงหามีสิบเอ็ดท่านนะครับเดือนกันยามีสิบท่านแล้วก็มีการจ่ายแล้วก็ในเดือนสิงหานี้ก็จะมีการจ่ายคืนเงินกองทุนให้กับพนักงาน สองถึงสาม ท่านด้วยกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นแผนก tele นะครับก็มีการรวมแล้วฮะจากทีมทิชากับทีมพี่ปีเตอร์ครับรวมกันมาเป็น tele ร่วมกันเลยนะครับ ในเดือนสิงหานะครับมีสิบหกท่านนะครับเดือนนี้เหลือสิบสี่ท่านนะครับก็ลดลงสองท่านนะครับ เงินส่วนต่างนะครับของเงินเดือนลดลง สี่หมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะครับก็คือเกือบ ห้าหมื่น คิดเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เหตุผลที่ลดลงนะครับหนึ่งเลยพนักงานลดลงสองนะครับในเดือนสิงหาคมเนี่ยเรามีการจ่ายเงินคืนพนักงานนะฮะหนึ่งท่านด้วยกันนะครับ แผนก วีแคร์นะครับจำนวนพนักงานเท่าเดิมนะครับคือสี่ท่านนะครับส่วนต่างลดลงยี่สิบแปดบาทคิดเป็นไม่ถึงคิดเป็นไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรามาดูภาพรวมทั้งหมดนะครับภาพรวมในเดือนกันยายนมีพนักงานทั้งหมดห้าสิบสองนะครับในเดือนสิงหามีห้าสิบหกนะครับ ก็มีส่วนต่างลดลง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน หกร้อยแปดสิบเอ็ดบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์นะครับคิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สาเหตุนะครับหนึ่งเลยนะครับก็ดูคร่าวๆก็คือมีพนักงานลดลงสี่ท่านนะครับแล้วก็ในเดือนนี้เองนะครับเราไม่มีการจ่าย เราไม่มีพนักงานกู้ยืมเงินนะครับทำให้การจ่ายเงินเดือนเนี่ยไม่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็การสมมติในการจ่ายคืนเงินเดือนเนี่ยเมื่อเราทำมาสองเดือนแล้วนะครับส่วนต่างจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับมีอยู่ประมาณนี้ที่สาเหตุที่ลดลงนะครับ คาดว่านะครับถ้าจะให้เงินเดือนลดลงได้อีกเนี่ย ก็คงลดลงกว่านี้ไม่น่าจะเกินหมื่นสองหมื่นแล้วครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับประมาณแปดแสนนะครับภาพรวมน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูหัวข้อที่เราพูดค้างไว้นะครับในหัวข้อของรายได้ก็คือสวัสดิการประจำและไม่ประจำนะครับเอกสารที่ใช้ในการตรวจสอบก็คือ เอ่อเอกสารชี้แจงที่มาของรายได้ประจำเดือนกันยายนนะครับ สวัสดิการประจำนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อย บาทนะครับสวัสดิการประจำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เรามาดูสวัสดิการประจำกันก่อนส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นค่าตำแหน่งนะครับของทีมบริหารนะครับแล้วจะมีค่าน้ำมันรถนะครับแล้วก็ค่าเสื่อม น้ำมันและค่าโทรศัพท์ของ พี่ Messenger นะครับ เรามาดูเลยนะครับในส่วนนี้มีอย่างไรบ้างนะครับ สวัสดิการ ประจำยอดจ่าย สี่หมื่น ห้าร้อย บาทนะครับเป็นค่าตำแหน่งนะครับ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับตัวนี้ฟิกอยู่แล้วนะครับ เป็นค่าเสื่อมน้ำมันของพี่ Messenger สี่พันห้าร้อย นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นค่าน้ำมันของพี่หนึ่งอยู่ สี่พัน บาทนะครับรวมกัน สี่หมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนสวัสดิการไม่ประจำนะครับเราจ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเดือนสิงหาคมนะครับเราจ่ายลดลงหกสิบเจ็ดบาทนะครับที่เรามาดูนะว่าในส่วนของสวัสดิการประจำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีการจ่ายค่าน้ำมันนะครับของหน่วยงาน Marketing นะครับเดือนนี้นะครับมีการจ่ายค่าน้ำมันของหน่วยงาน Marketing นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเดือนที่ผ่านมาจ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อส่วนอื่นๆก็จะมีการจ่าย ให้กับทางคุณจักริดนะครับในส่วนของตัว ค่าเดินทางและค่าโทรศัพท์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ในเดือนนี้นะครับมีพนักงานเกิดอยู่ทั้งหมดสามท่านด้วยกันนะครับเป็นเงินท่านละห้าร้อยบาทก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับคือมีคุณปณิตานะครับห้าร้อยบาทนะครับมีคุณทิติมาพรห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็มีคุณ แบบนี้นะครับ มีคุณ นิช แป๊บหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ใครเอ่ย น่าจะเป็นคุณนิชพิษนะครับ เดือนนี้ อ่าอ่าใช่ครับ คุณนิชพิษนะครับ เงินเดือน มีค่าน้ำมัน สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีค่าเงินเดือนอีกห้าเงินวันเกิดอีกห้าร้อยบาทนะครับ คุณนิชพิษนะครับ เป็นในส่วนที่รับ ค่าวันเกิดห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของตัว ค่าเฉลี่ยหน่วยงาน ที เอส อาร์ นะครับ หลายเดือนที่ผ่านมาเราไม่ค่อยที่จะให้ความสำคัญในส่วนของ เงินเดือนในส่วนของหน่วยงาน ที เอส อาร์ สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ยังเป็นยอดที่น้อยอยู่นะครับ มีประมาณสิบกว่าคนนะครับ เดือนนี้ก็สิบสี่ เดือนที่แล้วสิบหกนะครับ แต่ต่อไปหากเราทำงานขายด้านเทเลเรื่องของสเต็มเซลล์นะครับ ในค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีความสำคัญขึ้นมาทันทีนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเริ่มตั้งต้นตั้งแต่ณบัดนี้นะครับ เรามาสรุปกันเลยว่าเดือนนี้นะครับ เรามีทั้งสิ้น สิบสี่ ท่านนะครับ ยอดจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย แปดสิบเก้า บาท สามสิบเจ็ด สตางค์นะ สามสิบห้า สตางค์นะครับ ยอดเฉลี่ย สิบสี่ ท่านอยู่ที่ เก้าพันเก้าสิบเก้า บาท ยี่สิบสี่ สตางค์นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมานะครับ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ก็ลดลงนะครับก็เดี๋ยวเราเมื่อเรารับน้องที่ทำในส่วนของเป็นพนักงานรับโทรศัพท์นะครับ ในส่วนของสเต็มเซลล์มาแล้วเนี่ย เราจะมีการกำหนดอัตราค่าจ้างอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ในส่วนของตัวค่าเฉลี่ยเนี่ยเป็นไปตามที่นโยบายทางผู้บริหารเขากำหนดมาอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ เป็นหัวข้อของเรื่องการหักอื่นๆนะครับ ซึ่งเอกสารชี้แจงก็คือเอกสารตัวนี้เหมือนกันนะครับปีช่องหักอื่นๆเดือนนี้หักอื่นๆอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับ ปกติเราจะหัก อยู่แค่คนเดียวก็คือคุณนวริศนะครับหักค่าที่จะลดกับค่าอาหารเนี่ย สองพันหกร้อยห้า บาทนะครับ เดือนนี้ก็จะมีในส่วนของตัวคุณปณิตานะครับ เข้ามาด้วยนะครับ การหักค่าจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ย้อนหลังเดือนครึ่งครึ่งย้อนหลังครึ่งเดือนแล้วก็เดือนประจำเดือนอีกเดือนหนึ่ง นะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทกับ สองร้อยสิบสี่ บาท ก็รวมเป็น เก้าร้อยหกสิบสาม บาทนะครับ อีกคนนึงก็จะเป็นในส่วนของคุณศรีณรงค์นะครับ สว่างอารมณ์นะครับ ก็เป็นขาค่าจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ สองพันหนึ่ง เอ่อ สองร้อยสิบสี่ บาทนะครับ นี่คือในส่วนของหักอื่นๆนะครับ ก็ถือว่าในเดือนนี้นะครับ เรามีการจ่ายเงินเดือนลดลงนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ เราอยากลดลงมาเรื่อยๆนะครับ จากล้านกว่าๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาคงที่อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หากเรา ควบคุมนะครับ ได้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าจะผันแปรอีก ชุดหนึ่งนะครับ มีการปรับเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็น่าจะเป็นในส่วนของเทเลนะครับ เทเลในการตลาดในเรื่องของการ งานขายนะครับในส่วนของสเต็มเซลล์น่าจะเริ่มต้นในเดือนตุลาคมนะครับก็อาจจะทำให้ เงินเดือนปรับสูงขึ้นนะครับปรับสูงขึ้น กว่านี้นะครับตรงนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งตามนโยบายนะครับอันนั้นในส่วนของการรายงานความถูกต้องนะครับของการจ่ายเงินเดือนนะครับประจำเดือนกันยายนนี้นะครับขอจบเป็นแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ